สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักเดือนสิงหาคมนะคะ 2567 กัน ไพ่สำรับแรกสำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็สำรับที่2สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะสำหรับแรกอลิสขอเปิดให้คนโสดก่อนนะคะ ขอแยกเป็น2สำรับจะได้ง่ายต่อการเข้าใจนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่โอ Death ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ไพ่ Death ขึ้นมาเนี่ย มันคือการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากร้ายกลายเป็นดี เป็นจุดสิ้นสุดอะไรบางอย่าง คุณเกิดใหม่ในร่างเดิมที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิมนะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาอาจจะต้องมีการทำบุญด้วยก็ดีนะคะ หรือใครไม่ชอบทำบุญก็คิดดีทำดีพูดดีก็ได้นะ อลิสไม่ค่อยแปลกใจนะ ขึ้นมา Death กับชาวลัคนาราศีกันย์นะ ส่วนใหญ่จับปีนี้จะได้ไพ่ Death แล้วก็มีไพ่ The Hangman นะขึ้นมาเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะมีดาวราหูนะคะมาเล็งลัคนาราศีกันย์ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ ประมาณเดือนตุลาคมนะ จะเล็งไปประมาณปีครึ่งดาวราหูเนี่ยมีข้อดีมากมายเลยนะ ด้านการต่างประเทศเนี่ยเด่นมากๆนะ หรือว่าการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ งานใหม่ งานที่เปลี่ยนเกี่ยวกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเด่นมากๆ แต่ว่าให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยแบบเดสขึ้นมานะคะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุ มีการสิ้นสุดการจบอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพนะ โอเค อลิสขอเปิดต่อให้หมดแล้วมาสรุปทีเดียวนะคะ ไพ่10ดาบขึ้นมา เดสขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วนี่จากร้ายกลายเป็นดีแล้ว10ดาบขึ้นมาเป็นจุดจบอะไรบางอย่าง สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ความเจ็บปวด ทุกสิ่งทุกอย่างเลย โดยเฉพาะความรักวิบากกรรมต่างๆ สิ้นสุดลง ชาวโสดอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนมาหรือเปล่านะคะ บางคนนะ หรือว่า มาหย่าร้างได้ทั้งนั้นนะ แต่ว่ามันสิ้นสุดลงแล้วค่ะ ต่อไปชีวิตคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมนะ พอเดสขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก เป็นภาวะทางอารมณ์ก็ได้นะคะ 10 ดาบขึ้นมาเนี่ย มีความวิตกกังวล มีความเครียด มีความทุกข์ มีความคิดมาก มีความกลัว อย่างนี้ได้ทั้งนั้นนะ ดาวราหูเนี่ยเวลามาเล็งลัคนาราศีไหนนะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีผลต่อด้านอารมณ์ด้วยนะ อย่างที่อลิสบอกเลย ความวิตกกังวล ความคิดมาก ความเครียดนะคะ ระวังด้วยนะ นี่ความรักเข้ามา ยินดีด้วยกับชาวโสดนะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วยขึ้นมา มีคนมามอบความรักให้ นะคนคนนี้เป็นคนแต่งตัวดีมาก เป็นคนนุ่มนวลนะ ไพ่ใบนี้คือไพ่การขอแต่งงานนะเพื่อนๆ บางคนอาจจะไม่ได้คิดว่าเอ้ยไพ่ใบนี้คือไพ่แต่งงานได้ไม่ไพ่ใบนี้เลยค่ะ จะมีเนี่ย2ถ้วยจริงๆก็ไม่ได้แต่งนะ ส่วนใหญ่คนจะคิดว่า2ถ้วย3ถ้วยได้แต่งไม่ใช่นะคะ เป็นการแบบเดทดูใจกันอยู่ แต่ไพ่ใบนี้มีคนเข้ามาขอความรักนะคุณ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบคุณมากกว่าที่คุณไปชอบเขานะเขาเลยเดินเข้ามานะคะ มาขอนะ คนที่ไม่ใช่ มันจะมีเหตุให้จบกันไปก่อนหน้านี้แน่นอนสำหรับชาวกันนะ มันมีการจบสิ้นสุดกันอะความสัมพันธ์เจ็บปวดไหมเจ็บเนี่ย10ดาบขึ้นมานะคะ นอนแบบทุกข์มากๆเลย แต่ว่าความรักดีๆ ความรักที่ใช่เนี่ย มันกำลังจะเข้ามานะคะ นี่ไง มันต้องเป็นความรักแบบนี้เพื่อนๆ แบบ Wheel of Fortune เป็นคู่บุญคู่วาสนากันที่แท้จริงนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการแบบได้คู่ที่โชคชะตาฟ้ากำหนดนะคู่ที่ศีลเสมอกัน คู่ที่ไม่ใช่ยังไงก็มีเหตุได้จบแบบเดสขึ้นมา แล้วก็10ดาบขึ้นมา มีความทุกข์มากแน่ๆชาวกันนะคะ แต่นี่ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้ว อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณได้รับลาภก็ได้นะแต่เดี๋ยวอลิสขอดูถ้ามีไพ่1เหรียญขึ้นมาเนี่ยโอ้ชาวกันมีเกณฑ์แบบ ได้ลาภลอยได้ลาภก้อนโตหรือว่าเงินฟลุกๆที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้เงินจากมรดกก็ได้นะคะเด่นมากๆเงินจากการขายที่ดินถ้าใครต้องการขายที่ดินอยู่นะหรือว่าขายบ้านขายอะไรที่เป็นทรัพย์สินใหญ่ๆนะเพื่อนๆไพ่ใบนี้เด่นมากเช่นกันนะคะไพ่หนึ่งใบแบบมีหลายความหมายมากๆเลยนะคะ ต้องดูแบบ energy ภาพรวมไพ่ที่ขึ้นมานะ แต่คู่นี้ที่เข้ามาคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยเป็นคู่ที่แบบโชคชะตาฟ้ากำหนดนะเรามาดูกันต่อนะคะ นี่แล้ว2ถ้วยก็ขึ้นมาชาวกันย์ที่กำลังรอคู่อยู่นะคะ2ถ้วยได้พบเจอคนที่ชอบคนที่ใช่นะแบบตรงสเปคกันทั้งคู่นะเพื่อนๆ ไพ่ใบนี้ไม่ได้เป็นไพ่แต่งงานนะไพ่มาขอแต่งงานเนี่ยคือไพ่ใบนี้นะคะแต่ว่า เนี่ยมันขนาบด้วยนี่เลย Wheel of Fortune นะคะเป็นคู่ที่คุณอธิษฐานร้องขอก็ได้นะว่าอยากได้สเปคแบบนี้แล้วเข้ามาเนี่ยตรงสเปคคุณเราชอบกันทั้งคู่นะคะ เป็นความรักที่สมหวังนะ2ถ้วยการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเกิดขึ้นนะ ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่เกี่ยวกับด้านอารมณ์ Tower นะอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหวิตกกังวลความเครียด เลยอลิสเลยบอกว่าเวลาดาวราหูมาเร็งเนี่ยส่วนใหญ่คุณต้องแบบใจนิ่งๆใจเย็นๆนะคะอย่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรนะ เป็นความเจ็บปวดก็ได้นะผิดหวังมากๆเนี่ยแบบ10ดาบขึ้นมานะคะแต่ว่าพอเดสขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนี่ยมันคือเป็น energy หลักนะถ้าถามไพ่ใบไหนเนี่ยสำคัญมากๆ energy หลักที่ขึ้นมาเลยคือไพ่ใบแรกนะคะจุดสิ้นสุดนะการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวเนาะกับอาการเจ็บป่วยนะคะแล้วก็อุบัติเหตุนะ ไพ่ อัศวินถือเหรียญขึ้นมามีดวงเรื่องการเงินด้วยสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะ ถ้าเปิดไพ่เรื่องความรัก ไพ่เหรียญกับไพ่ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย จะบอกได้ว่าช่วงเวลานั้นเดือนเดือนนั้น ไม่ได้ความรักเด่นอย่างเดียว มีเรื่องอื่นเด่นเข้ามาด้วยนะคะ เรื่องงานเรื่องเงิน ไพ่ใบนี้คุณอาจจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ช่องทางการหาเงินใหม่ๆก็ได้นะ อัศวินเนี่ยเป็นคนรักอิสระนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย เพราะอัศวินมันต้องควบม้านะเพื่อนๆ ต้องอดทนต้องเหนื่อย แต่ว่า พออัศวินขึ้นมา ยิ่งเหนื่อยยิ่งดี สู้แล้วดี สู้แล้วรวยค่ะ โอเค Justice ขึ้นมาค่ะJustice ขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่เกี่ยวกับการงานนะ ถ้าขึ้นมา คุณมีเกณฑ์ได้จับงานอะไรใหญ่ๆ หรือว่าถ้าคนต้องการเปลี่ยนสายงานย้ายสายงานนะคะ มีการแข่งขันกัน ส่วนใหญ่คุณจะได้ โดยเฉพาะงานใหญ่ๆนะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่ได้ผู้ใหญ่เนี่ยอุปถัมภ์คุณ ให้งานอะไรใหญ่ๆสำคัญสำคัญแก่คุณมากขึ้น การที่คุณได้งานนั้นไม่ใช่เพราะว่าแบบให้คะแนนพิศวาสหรือเขาชอบพอคุณไม่ใช่นะ Justice มีชาวตุลนะคะ เป็นชาวประจำไพ่ เขาจะมีความเถนตรงนะเอาจริงเอาจังนะคะ กับการงานมากๆ เป็นคนพูดน้อยนะ ไม่มีนอกไม่มีใน ไม่มีใต้โต๊ะ ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด เพราะฉะนั้นการที่เขาให้งานคุณ หรือว่าให้โปรเจกต์สำคัญสำคัญ ถ้าใครกำลังรออยู่นะคะ หรือการเปลี่ยนงานเนี่ย เพราะว่าความสามารถของคุณนะ Justice ชาวกันย์เดือนสิงหา คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำนิติกรรมอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับกฎหมาย เพิ่มขึ้นมาด้วย เพราะว่า Justice ขึ้นมานะ ทุกอย่างเลยค่ะ เกี่ยวกับกฎหมายนะ ไพ่ Two of Wands ด้านงานต่างประเทศเด่นที่สุดเลยนะ ใครต้องการที่จะเปลี่ยนงานไปทำงานบริษัทข้ามชาติ มีเจ้านายเป็นคนต่างชาติต่างประเทศใช้ภาษาที่2นะคะ มากขึ้นเนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้งานนั้น แล้วประสบความสำเร็จด้วย เพราะ Justice ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่โอ้ไพ่การงานขึ้นมาค่ะ Seven of Wands การงานมีอุปสรรคไหมมีนะ Seven of Wands ขึ้นมา แต่ว่าประสบความสำเร็จนะ ใช้ความอดทนไพ่ใบนี้ การอดทน การมุ่งมั่น การยืนหยัดต่อสู้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนใหญ่ Seven of Wands มาเนี่ย พึ่งพาใครไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะต้องใช้ความสามารถความอดทนของตัวเองนะ ไพ่สองดาบขึ้นมา มีการตัดสินใจกันเกิดขึ้น การตัดสินใจการสับสน การว้าวุ่นวายใจ การเลือกไม่ถูกก็ได้ คุณอาจจะสับสนว่า คุณควรจะย้ายสายงานดีหรือเปล่านะเพราะไพ่เนี่ยเกี่ยวกับการงานมันขึ้นมาค่อนข้างจะเด่นนะคะหรือว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการงานการย้ายงานก็ได้ทั้งนั้นนะแล้วกำลังว้าวุ่นวายใจสับสนอยู่ข้อที่2คนที่จะเข้ามาคนนี้คุณยังรู้สึกว่า จะเอายังไงกับความรักความสัมพันธ์นี้ดีนะเพราะว่าเนี่ยไพ่เดสกับ10ดาบมันขึ้นมาคุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาหมาดๆหรือว่าเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มามากๆว่ายังอยากจะยับยั้งชั่งใจกับความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามายังไม่อยากที่จะให้ใจทุ่มเททุ่มแรงกายแรงใจให้กับคนนี้ 100% เพราะว่ากลัวที่จะกลับไปเจ็บเนี่ยแบบ10ดาบแบบนี้อีกน่าจะเป็นความเจ็บมากๆเลยนะเมื่องั้น10ดาบมันไม่ขึ้นมานะคะนะหรือว่าสองจิตสองใจก็ได้ว่าจะจบความรักความสัมพันธ์นี้ดีหรือเปล่าให้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเดสมันขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกยังไงมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าคุณมีความสับสนในตัวเองอยู่นะคะ บางคนถึงขนาด สำหรับบางคนนะเพราะอันนี้อลิสเปิดภาพรวมนะคะของทั้งลัคนาราศีนะไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งอาจจะคิดถึงกระทั่งนี่เลยการหย่าร้างเพราะว่ามันมี justice ขึ้นมาเนี่ยมันมีการเซ็นบางอย่างนิติกรรมทางกฎหมายกันเกิดขึ้นนะคะแล้วคุณมีความสองจิตสองใจอยู่ว่าจะจบความสัมพันธ์จะ หย่าดีหรือเปล่านะอลิสขออนุญาตอ่านตามไพ่นะคะ1เหรียญขึ้นมามีเกณฑ์ได้ลาภลอยเพื่อนๆจุดเริ่มต้นของความมั่นคงทางด้านการเงินที่ดีมากๆประสบความสำเร็จ เมื่อกี้อลิสบอกว่าถ้าไพ่ Wheel of Fortune มันขึ้นมาเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้ลาภลอยใช่ไหมมีโชคลาภแต่ต้องรอ1เหรียญมาก่อนถ้า1เหรียญขึ้นมาด้วยเนี่ยโอ้โห คุณมีเกณฑ์ได้เงินแบบก้อนใหญ่ฟลุกๆก็ได้นะคะอย่างที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะสำหรับบางคนนะคะเพราะขึ้นมาทั้ง2ใบเลย ไพ่8ถ้วยมีการพลัดพรากกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ความรักนี้นะอลิสรู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับคนโสดนะ คนโสดเนี่ยความรักค่อนข้างดีนะ2ถ้วยขึ้นมา Wheel of Fortune เราไพ่เนี่ยอัศวินถือถ้วยขึ้นมา คนที่ฟังอยู่ตอนนี้อลิสรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่ชาวโสด 100% ซะด้วยซ้ำอาจจะแบบกำลังมีปัญหากันอยู่มากๆแบบร่อแร่เต็มทีอ่ะจะเลิกดีไม่เลิกดีแบบเนี่ย2ดาบมันขึ้นมานะคะแล้วเดสมันขึ้นมาเนี่ยแบบคุณเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์นี้มากๆเลยแล้วคุณต้องการที่จะออกมันมานะแล้วไม่รู้จะเอายังไงดีแต่พอ The Death ขึ้นมาอลิสรู้สึกว่าคุณออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะคะมันมีการห่างไกลมันมีการแบบเนี่ยพลัดพรากกันเกิดขึ้นมันมีความทุกข์ในความสัมพันธ์นั้น หรือว่าอาจจะเป็นได้ว่าคนนี้ที่เข้ามานะเป็นรักทางไกลได้ ไพ่ใบนี้คนจะไม่ค่อยคิดใช่ไหมว่า 8 ถ้วยเนี่ยควรจะได้คนต่างชาติ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของคนอาภัพรัก คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนต่างชาติได้นะเพื่อนๆนะคะ ที่มีความเนี่ยเงียบขรึมแบบ justice ขึ้นมา แล้วเป็นรักทางไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะ ถามว่ารักกันไหมรักกัน แต่ว่าเพราะความห่างไกลนะ หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันจากการงานก็ได้นะคะ ไม่ค่อยได้หวานกันนะ โอเค อลิสขอสรุปอย่างนี้ ข้อแรก เกี่ยวกับด้านความรัก คนโสดจริงๆ จริงๆนะ มีความรักเข้ามาไหม มีเข้ามา แล้วเป็นไพ่ที่ดีมากๆ เพราะ Wheel of Fortune ขึ้นมา 2 ถ้วย แล้วเนี่ยอัศวินถือถ้วยขึ้นมานะ เป็นคุณได้เจอคนที่ชอบคนที่ใช่ อาจจะเป็นคู่บุญคู่วาสนาคุณด้วย เพราะ Wheel of Fortune เนี่ยมันขึ้นมานะคะสำหรับใครที่แบบกำลังจะเลิกเต็มทีแล้วแบบล่อแร่แบบไม่ไหวแล้วกับความรักความสัมพันธ์มีการทะเลาะกันเนี่ยแบบ Tower เนี่ยมันคืออารมณ์ที่ต้องทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาอยู่เนืองๆ อาจจะมีเหตุที่จะต้องได้จบความสัมพันธ์กันนะ เพราะ Death ขึ้นมาจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ แล้วเนี่ย10 ดาบขึ้นมาจุดจบจุดสิ้นสุดความสัมพันธ์สำหรับบางคนถึงขนาดมีเกณฑ์ได้ เซ็นนิติกรรมอะไรทางกฎหมายกันเลยทีเดียว เพราะว่า justice เนี่ยมันขึ้นมาด้วยนะ คุณมีความสองจิตสองใจในการตัดสินใจครั้งนี้มากพอสมควร เพราะสองดาบมันขึ้นมา หรืออาจจะเป็นเพราะรักใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ทำให้คุณสองจิตสองใจก็ได้นะคะ หรือบางคนจบความสัมพันธ์นี้มาหมาดๆหรือว่าแบบเจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์ในอดีตมากๆเนี่ย ทำให้รักใหม่ที่เข้ามาเนี่ยคุณก็กล้ากลัวๆเนี่ยจะเอายังไงดีเนาะนะแบบไม่อยากกลับไปเจ็บแบบ10ดาบอีกแล้ว อยู่คนเดียว ก็สบายดีนะคะ เกี่ยวกับด้านการงานนี่ไพ่การงานเนี่ย ไพ่2ไม้เท้าใครที่ต้องการงานเกี่ยวกับด้านต่างประเทศ หรือคนที่มีความเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติเนี่ยค่อนข้างจะเด่นถามว่ามีอุปสรรคไหมมีอยู่บ้าง แต่ว่าความอดทนมุ่งมั่นต่อสู้ของคุณ ให้ใครช่วยเหลือไม่ค่อยได้ ต้องเป็นคุณที่ต้องทำนะคะ หรือนี่นะ เป็น justice ขึ้นมา มีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่นะ มีเกณฑ์ได้ ไม่ถึงกับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ว่า คุณจะได้โปรเจกต์อะไรสำคัญสำคัญ ถ้ามีการสอบแข่งขันเกี่ยวกับด้านการงาน การสมัครงาน โอ้มีเกณฑ์ได้สูงมากๆเลยนะคะนะส่วนไพ่เหรียญขึ้นมา อัศวินถือเหรียญถามต้องเหนื่อยต้องหนักไหม เหนื่อยหนักถึงจะได้เงินนะคะ สู้เราดีสู้เรารวย แต่โชคดีที่ชาวกันเนี่ยมีไพ่ทั้งสองใบนี้ขึ้นมา Wheel of Fortune กับ 1 เหรียญเป็นไพ่โชคลาภ ที่ดีมากๆ ได้ 1 ใบก็ดีแล้ว ได้ 1 ใบนี้ก็ดีแล้ว แต่คุณได้ 2 ใบพร้อมๆกันเลยนะ ส่วนไพ่8ถ้วยที่ขึ้นมาเนี่ย ข้อแรกอาจจะเป็นรักทางไกลได้นะเพื่อนๆ เพราะตามสถิติคนที่ได้ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่ จะได้คนต่างชาติเราไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอยู่คนละประเทศได้ทั้งนั้นนะคะหรือว่าการงานที่มันหนักอึ้งมากๆนะเนี่ยเพราะว่ามีอุปสรรคกันเกิดขึ้น7ไม้เท้าขึ้นมาเพราะฉะนั้นความห่างไกลมีนะคะอาจจะไม่ได้หวานกันก็ได้นะคะวันนี้จบแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะสำหรับคนโสดนะคะขอให้ทุกท่านสมหวังกับทุกๆเรื่องเลยนะคะขอบคุณค่ะ มาค่ะชาวลัคนาราศีกันย์คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะ เดือนสิงหาคมความรักนะคะ โอเคใบแรกนะ โอ้เป็นไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาค่ะ Victory ดีใจด้วยเพื่อนๆชาวกันย์ประสบความสำเร็จนะคะทุกอย่างเลยถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาไม่จำเป็นต้องด้านความรักนะหน้าที่การงานนี่เด่นมากๆนะคะ ถามมีอุปสรรคไหมมีแต่ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จใครที่ต้องการงานใหม่เปลี่ยนงานโยกย้ายสายงาน เนี่ยไพ่ใบนี้มาการที่คุณรอคอยงานนั้นอยู่ประสบความสำเร็จนะคะเป็นไพ่ที่ดีมากนะเป็นจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะก็ได้ที่มีคนหยิบยื่นมาให้หรือว่า เพราะความต่อสู้ฟันฝ่าของคุณทำให้คุณได้ชัยชนะนะคะ เกี่ยวกับด้านความรักก็เช่นกันนะสำหรับใครที่มีการทะเลาะกันอยู่ก่อนหน้านี้นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาฟันฝ่ากันไปได้นะ แล้วไพ่ The Lover ขึ้นมานี่ ถ้าคนที่มีประเด็นก่อนหน้านี้มีการทะเลาะกันคนที่เป็นคู่กันจริงๆอลิสบอกงี้นะ คนที่เป็นคู่กันเป็นคู่บุญคู่วาสนากันจริงๆคู่ที่โชคชะตาฟ้ากำหนดเนี่ยยังไงก็จะต้องฟันฝ่าไปได้เพราะไพ่ Victory ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกชัยชนะนะคะเหนืออุปสรรคทั้งปวงแล้วนี่ The Lover นะรักกันมากกว่าเดิมนะคะอาจจะมีการไปเดทกันหวานกันมากกว่าเดิมก็ได้นะ10ดาบขึ้นมานะอลิสขอตีความอย่างนี้ถ้า10ดาบขึ้นมาสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วข้อแรกนะการที่คุณทะเลาะกันไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้เนี่ยมีการปรับความเข้าใจกันชนะอุปสรรคนะแล้วมันจบลงอะไอ้เรื่องที่มันบาดหมางไม่เข้าใจกันนะคะจบลงสิ้นสุดลง สำหรับคนที่มันไม่ใช่จริงๆคู่ที่แบบมีการทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแบบ10ดาบนะคะมีการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ย อาจจะมีการได้จบสิ้นสุดลงนะ10ดาบขึ้นมาอลิสเปิดไพ่ชาวโสดกองแรกเมื่อกี้10ดาบก็ขึ้นมานะ เนี่ยขึ้นมาในตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งที่2เพื่อนๆอาจจะมีการ จบสิ้นสุดอะไรกันบางอย่างนะคะ ให้ ชาวลัคนาราศีกันย์ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป1ปีเต็มๆเพราะว่า เวลาดาวราหูน่ะมาเล็งลัคนาราศีใครเมื่อไหร่มันจะเกี่ยวกับสภาพจิตใจมีความวิตกกังวลมีความคิดมากมีความเครียดอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวนะราหูเป็นยักษ์นะเพื่อนๆลองคิดแบบ อุปนิสัยของยักษ์นะ ประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นระวังเรื่องอารมณ์นะ Justice ก็ขึ้นมาไพ่สำรับแรก Justice ก็ขึ้นมานะคะ ข้อแรกนะคะ ชาวกันย์อาจจะมีเกณฑ์ได้จับงานอะไรใหญ่ๆ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสายงานนะคะ หรือต้องการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆ คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานอะไรใหญ่ๆจากหัวหน้าคุณมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้ ส่วนใครที่มันไม่ใช่คู่กันจริงๆเนี่ย เพราะ10ดาบมันขึ้นมานะต้องมีการจบ แล้วมีนิติกรรมทางกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะ justice ขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับทนายความนะคะ กฎหมายนะ โอเค เป็น ควีนถือถ้วยขึ้นมาค่ะ สำหรับใครที่ไม่ได้มีประเด็นเรื่องความรัก อลิสบอกงี้นะ เพราะว่าเปิดเนี่ยภาพรวมนะคะ คนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ทุกคนเลย มันไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะ ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับความรักอะไรเลยนะ คุณไม่ต้องซีเรียส ควีนถือถ้วยขึ้นมาเนี่ย คุณมีความสุขใจ สุขกายสุขใจ รีแลกซ์มากขึ้นนะคะ ส่วนใครที่มีประเด็นความรักแล้วมีการทะเลาะกัน แต่เป็นคู่กันจริงๆเนี่ย ฟันฝ่าอุปสรรค แล้วคุณสบายกายสบายใจมากขึ้นนะ ควีนถือถ้วยเนี่ย เป็นคนชิลๆ แต่ถ้าใครอันจะต้องมีการจบความสัมพันธ์นี้ไป อาจจะไม่ใช่คู่ของคุณจริงๆเนี่ย การที่คุณเดินมันออกมา 10 ดาบคือจุดจบแล้วคุณเดินมันออกมา เจ็บไหมเจ็บมากๆ แต่คุณมีความสุขกับตัวเองมากกว่าเดิมนะ อยู่คนเดียวชิลๆ สบายใจดีนะคะ ไม่ต้องไปกลับไปเจ็บแบบ 10 ดาบแบบนี้อีก 1 ถ้วยขึ้นมา ไพ่ชาวกันนี่แปลกมากเลยเดือนนี้นะคะ มีทุกอย่างเลยครบทุกรสชาติเลยนะคะ การเลิกลา การรักกันดี การปรับความเข้าใจกันเนี่ย 1 ถ้วย การปรับความเข้าใจ แล้วมารักกันมากกว่าเดิมนะคะ หรือว่าการที่คุณจบความสัมพันธ์ บางคนอาจจะจบกันก่อนหน้านี้เราก็ได้นะคะ จบความสัมพันธ์กันไปเนี่ย คุณมีความสุขกับตัวเองมากกว่าเดิมนะ แล้วคุณได้เจอรักใหม่ด้วยนะคะ มีคนมามอบความรักให้คุณ ไพ่1ถ้วยเนี่ยเป็นการพบรักใหม่ มีคนมามอบสิ่งดีๆให้คุณ คุณมีความสุขกายสบายใจมากยิ่งขึ้นเนี่ย แบบควีนถือถ้วยแล้วก็1ถ้วยขึ้นมานะคะ โอเค Devil โอ้ ไพ่แปลกจริงๆ สำหรับชาวกันนะ The Devil เราขึ้นมาใต้ The Lover นะ ถ้ารักใหม่ที่จะเข้ามา ในครั้งนี้สำหรับคนที่เพิ่งจบกันไปหมาดๆนะคะ หรือว่ากำลังคิดจะจบความสัมพันธ์นะ รักใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย มีความพิศวาสคลั่งรักกันมากพอสมควรนะ เป็นคนที่โรแมนติกมาก ใครที่ไม่ได้มีประเด็นปัญหาในด้านความรักเนี่ย คุณอาจจะมีการไปเดทกันมากกว่าเดิมนะ หรือรักกันมากกว่าเดิมแบบตัวติดกันมากกว่าเดิมนะคะ ส่วนใหญ่เวลาอลิสเปิดชาวลัคนาราศีกันนะ จะได้ไพ่ The Lover กับ Devil ขึ้นมาพร้อมกันทุกทีเลย อาจจะเป็นเพราะว่าชาวลัคนาราศีกันน่ะ อยากจะได้คนที่มา take care ดูแลเอาใจใส่เอากันนะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมากๆเลยนะ แต่คุณจะไม่ได้ค่อยพูดมันออกมาตรงๆนะคะ เพราะว่าคุณไม่ใช่เป็นคนพูดไปเรื่อยนะ พูดแบบน้ำไหลไฟดับนะ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกตัวเองออกมาสักเท่าไหร่ สองดาบ การตัดสินใจ เชื่อไหมว่าสองดาบก็ขึ้นมาสำหรับชาวโสดนะ Justice 10 ดาบ 2 ดาบเนี่ยขึ้นมาเนี่ย3ใบเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่สำรับแรกเลยนะคะ มีการตัดสินใจเกิดขึ้น ข้อแรกนะคะ อาจจะเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับเนี่ย10 ดาบ การจบความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ เพราะมันขึ้นมาข้างใต้กัน หรือเป็นการตัดสินใจทางด้านอื่นๆก็ได้นะเพื่อนๆ เช่นการทำงาน การเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนสายงานเนี่ย เพราะ Justice ก็ขึ้นมาเช่นกันเกี่ยวกับด้านสายงานนะคะ โอ้ไพ่ The Moon ขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ ไพ่ The Moon เนี่ยเป็นความวิตกกังวล ความกลัว ความไม่แน่นอนกับอนาคตในเบื้องหน้า ภาพลวงตาก็ได้นะ ความสิ้นหวัง กลัวความไม่แน่นอนที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นไพ่ของการย้ายถิ่นฐาน เปลี่ยนงานย้ายสายงานได้ทั้งนั้น อลิสขอตีความแบบนี้ เพราะว่าไพ่เนี่ย10 ดาบมันขึ้นมา คุณมีความวิตกกังวล มีความกลัวกับอนาคตที่ไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น หรือกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คุณมีความแบบวิตกกังวลกับมันนะคะ ข้อที่2 การเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนถิ่นฐานได้นะ The Moon นะคะ คุณมีความไม่แน่ใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับอนาคตของคุณข้างหน้า มันมีการเนี่ย มันคือสภาพจิตใจเนี่ย ทั้งสองดาบนะคะ ทั้งสองดาบเนี่ย แล้วก็ The Moon ขึ้นมา มันคือความว้าวุ่นวายใจได้นะ หรือว่าตอนนี้ดาวราหูเนี่ยกำลังเล็งลัคนาราศีคุณอยู่ มันจะมีผลต่อด้านอารมณ์มากๆนะคะ ความคิดมากเกิดขึ้นได้นะคะ ความเครียดเกิดขึ้นได้เช่นกัน ระวังสุขภาพด้วยนะคะ สี่เหรียญขึ้นมาค่ะ การเก็บเงินนะคะ การสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต เวลาเปิดไพ่ความรัก มีเหรียญขึ้นมา มีไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าช่วงนั้นหรือณเวลานั้นเนี่ย ดวงคุณความรักก็ไม่ได้เด่นอย่างเดียว มีเรื่องเงินกับเรื่องงานขึ้นมาด้วยนะคะ เนี่ยแบบ justice เกี่ยวกับการงานได้เช่นกัน แล้วก็ไพ่เหรียญขึ้นมา สี่เหรียญ การสร้างความมั่นคง มั่งคั่งให้กับชีวิตค่ะ การเก็บเงินนะคะ อาจจะเป็นไพ่ของการแบบงดลงทุนซะหน่อยหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินนะ 8 เหรียญขึ้นมาค่ะ ความขยันทุ่มเทน่ะ เก็บเงินเก็บทองนะคะ ส่วนใหญ่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ย ใครมีความสามารถพิเศษนะคะ ความสามารถเฉพาะทางจะสามารถทำเงินทำรายได้ให้กับคุณมากๆเลยนะคะ 8 เหรียญขึ้นมา ถามว่ามันสบายไหมไม่นะ ต้องใช้ความอดทนนะคะ ความขยัน ไพ่โอ้สี่ไม้เท้าขึ้นมาค่ะ ข้อแรกเลยนะสี่ไม้เท้าเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันคือไพ่แต่งงานใช่มันคือหนึ่งในนั้นนะคะ ใครที่ ไม่ได้มีประเด็นเรื่องความรักนะคะ เป็นแฟนกันอยู่คบหากันอยู่เนี่ย อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง เพราะหนึ่งดาบมันขึ้นมาฟันฝ่าไปได้ รักกันมากกว่าเดิม พิศวาสกันมากกว่าเดิมแบบ The Devil นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้แต่งงาน คุณมีเกณฑ์ได้ลงเอยนะ เพราะไพ่แต่งงานเนี่ยมันขึ้นมานะคะ ส่วนใครที่ต้องการเปลี่ยนงานใหม่ย้ายสายงานใหม่ หรือทำอะไรใหม่ ๆ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะหนักเหนื่อยหน่อย justice ขึ้นมา แต่นี่มีคนมาเฉลิมฉลอง มีคนมาแสดงความยินดี เป็นพิธีอะไรอย่างหนึ่ง แล้วคนมาแบบพูดแต่สิ่งดีๆให้กับคุณน่ะมีการแบบโห่ร้องชัยโย เป็นไพ่ของการแบบมีความสุขน่ะ ความสมหวังนะคะ กับชีวิต ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่เจ็ดไม้เท้าก็ขึ้นมาในสำรับแรกอะที่อลิสเปิดคนโสดน่ะ มีอุปสรรคทางด้านการงานอยู่บ้าง แต่ว่าความอดทนของคุณ คุณฟันฝ่าต่อสู้อุปสรรคไปได้ ทั้งการงานนะ เนี่ยเจ็ดไม้เท้านะคะ แล้วก็การเงินด้วย 8 เหรียญขึ้นมา ต้องมีความอดทน อลิสขอสรุปอย่างนี้กับชาวกันย์ที่มีคู่อยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ได้มีประเด็นปัญหาความรักอะไรเลย ชีวิตของคุณราบเรียบ มีความสงบสุขดีเนี่ย แบบควีนถือถ้วยนะคะ ส่วนใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนหน้านี้ ฟันฝ่าไปได้ เพราะว่า1ดาบเนี่ยมันขึ้นมา แล้วยิ่ง The Lover กับ Devil มันขึ้นมาอีกนะคะ คุณกลับมารักกันมากกว่าเดิม มีการให้อภัยกันในความรักความสัมพันธ์นั้น เพราะว่า1ถ้วยมันขึ้นมา ส่วนใคร ที่แบบร่อแร่เต็มที มีประเด็นกับความรักความสัมพันธ์แบบทะเลาะกัน3วันดี4วันทะเลาะแบบพูดไม่เข้าหูกันเนี่ย มันมี10ดาบขึ้นนะเพื่อนๆ มันมีเกณฑ์ได้จบนะ อลิสขออนุญาตอ่านตามไพ่เลยนะคะ มันมีเกณฑ์ได้จบนะ แล้วเนี่ยแต่คุณคิดมานานพอสมควรนะ เพราะ2ดาบมันขึ้นมา คุณมีความลังเลเนี่ย2จิต2ใจ จะเอายังไงดี แต่ความรักในครั้งนี้ถามว่าเจ็บปวดไหมมีมัน10ดาบอะเพื่อนๆ มันเจ็บมากๆนะ แล้วเดอะมูนขึ้นมาอีก มันคือความวิตกกังวลนะ ความคิดมาก นอนไม่หลับได้เช่นกันนะคะ แต่พอคุณเดินออกมาแล้วเนี่ย คุณมีความสุขกับชีวิตมากกว่าเดิมนะ เพราะควีนถือถ้วยขึ้นมา บางคนถึงกระทั่งหย่าร้างกันเลย เพราะว่ามันมีเนี่ย justice นะคะ เกี่ยวกับกฎหมาย นิติกรรม เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไพ่เหรียญถามว่า เดือนสิงหาคม การงานเป็นอย่างไร การเงินเป็นอย่างไร เหรียญขึ้นมาถึง2ใบ เป็นไพ่การเก็บออม การสร้างเงินสร้างงานแบบ8เหรียญ การเก็บออมนะคะ งดลงทุนกับ งดให้คนยืมเงิน ถามว่าอุปสรรคทางการงานมีไหม มี แต่ว่าผ่านพ้นไปได้ เพราะความอดทนของคุณ ความมุ่งมั่นนะคะ เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งแหละนะ ใบสุดท้ายที่อลิสจับก็คือ4ไม้เท้าขึ้นมา สำหรับบางคนที่รักกันมากๆนะ แบบโอ้โหแบบเกี่ยวกันไว้เลยแบบ The Lover นะ กับ The Devil นะคะ เป็นแฟนกันมานานเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ได้รับการทาบทามสู่ขอหรือมีการเกริ่น มีการพูดเกี่ยวกับการแต่งงานกันเกิดขึ้น เป็นไพ่ของการได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโปรโมทแล้วคนมาแสดงความยินดีกับคุณก็ได้นะคะ เพราะไพ่การงานเนี่ยการได้จับโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆ แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีเพราะว่าไพ่ Justice นะคะ มันขึ้นมาวันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังกับความรักทุกๆเรื่องเลยนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักขอบคุณค่ะ